สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัชชา ช้างเสวตนะคะ กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับโรค IPD ค่ะ หรือโรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสนะคะ โรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Streptococcus pneumoniae นะคะ ซึ่งทำให้เกิดอาการดังต่อไปนี้ คือ 1. การติดเชื้อในระบบประสาท โดยทารกอาจจะมีอาการหงุดหงิด ร้องไห้เสียงสูง ร้องไห้คราง ตัวแข็ง ตัวอ่อน ถัดมานะคะ อาการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ผู้ป่วยจะมีไข้หนาวสั่น หัวใจเต้นเร็ว และหายใจเร็ว การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน ซึ่งอาจจะมีอาการปวดหู แก้วหูแดง แก้วหูบวม มีไข้ และการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่าง โดยการติดเชื้อที่ปอดเป็นสาเหตุอันดับแรกที่ทำให้เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีเสียชีวิต โดยผู้ป่วยมักมีอาการไข้หนาวสั่น หายใจเร็ว หายใจลำบาก และเจ็บหน้าอก โรคนี้สามารถป้องกันได้ด้วยการได้รับวัคซีนค่ะ โดยวัคซีนจะได้รับตั้งแต่ 2 เดือน 4 เดือน 6 เดือน และ 13 เดือนค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่แผนกกุมารเวช โรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราค่ะ